เมื่อก่อนนั้น ตัวฉันเอง พยายามไขว่คว้า ตามหาสิ่งที่ปรารถนา ที่เรียกว่าความสุข ฉันคิดว่า ถ้าได้ความสุขนั้นเข้ามาในชีวิต คงเป็นอะไรที่วิเศษ และคงดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าความสุขนั้น อยู่ในรูปแบบ ที่สามารถจับต้องได้ หรือไม่สามารถจับต้องได้ก็ตาม ก็ล้วนแล้ว แต่เป็นความสุข ซึ่งตอนนั้น ฉันได้คิดไปแบบนั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าฉันมีเงิน1 ล้านบาท ฉันคงจะมีความสุขมากแน่นอน สามารถ จับจ่ายใช้สอยอะไรก็ได้ จะซื้อของแบรนด์เนม จะกิน จะเที่ยวให้หนำใจ ก็คงจะมีแต่ความสุข แต่เมื่อได้สัมผัส และได้เรียนรู้ กับสัจธรรมที่แท้จริงแล้วนั้น ความสุขที่ฉันเคยเข้าใจ มันกลับกลายเป็นคนละเรื่อง คนละความหมายกันเลยทีเดียว ก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่ผ่านมานั้น ฉันเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ได้ล่ะ ถึงกับงงกันเลยทีเดียว พยายามที่จะเรียนรู้ และค้นหา เพื่อทำความเข้าใจใหม่ทั้งหมด กับคำว่า ความสุข มันเป็นแบบไหนกันแน่ เมื่อได้เรียนรู้ และเริ่มพอที่จะเข้าใจความหมาย ของคำว่าความสุขที่แท้จริงนั้น มันเป็นอย่างไร ฉันก็เลยอดที่จะเอ่ยคำว่า อ๋อ มันเป็นเช่นนี้หรอกหรือ มัวแต่วิ่งหาความสุข ซึ่งจริงๆแล้ว ความสุขแบบที่ฉันเคยเข้าใจ มันไม่มีอยู่จริง แต่ความสุขที่แท้จริง มันมีอยู่จริงๆนะ แต่จะมีใครสักกี่คน ที่จะสัมผัส ความสุขที่แท้จริงนั้นได้ เพราะฉันมัวแต่วิ่งหาความสุข ในแบบที่ฉันเคยเข้าใจ โดยไม่รู้เลยว่า คำว่าทุกข์ ก็อยู่กับฉันด้วยเสมอ เหมือนกับว่า ฉันแบกมันอยู่ตลอดเวลา มันทั้งหนัก มันทั้งเหนื่อย แต่ฉันกลับไม่เคยมองเห็นสิ่งนี้เลย ฉันพยายามไขว่คว้าหาความสุข มากเท่าไหร่ ความทุกข์ ก็มีมากขึ้นเท่านั้น โดยที่ฉันไม่เคยรู้ตัว เพราะว่าไม่เคยรู้มาก่อน และไม่เคยมีใครสอนให้เข้าใจแบบนี้ มัวแต่เข้าใจในแบบเดิมๆ ที่เคยเข้าใจ แล้วฉันจะเข้าใจความหมายที่แท้จริง ได้อย่างไรกัน ดังนั้น ความสุข ย่อมมาคู่กับความทุกข์เสมอ ความสุข ไม่ได้อยู่กับเรานาน มันไม่คงทนถาวร แต่กลับ มีแต่ความเสื่อมสลาย ความไม่เที่ยง ความไม่ยั่งยืน แล้วฉัน จะไปยึด มันได้อย่างไร ซึ่งความสุข ความทุกข์ มันก็ยังคงมีอยู่ แต่อยู่ภายนอกตัวของเรา และตัวของเรา จะต้องไม่เข้าไปอยู่ ในคำว่าความสุข หรือ คำว่าความทุกข์ เมื่อใดที่ตัวของเรา เข้าไปอยู่ กับความสุข ความทุกข์ นั้นแล้ว เราก็แทบจะออกมาไม่ได้เลย หรืออาจ จะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่า เข้าไปอยู่ตอนไหน เข้าไปยังไง แล้วตัวเรา จะเข้าใจสิ่งใหม่ๆ ได้อย่างไรกัน แม้แต่ในบางครั้ง ที่เราเผลอไปมีความคิด เผลอไปมโน เผลอไปอยากได้สิ่งนั้น สิ่งนี้ แค่คิดถึงสิ่งเหล่านั้น ก็จะบังเกิด มีทุกข์ขึ้นซะแล้ว เพียงแค่เสี้ยววินาที ที่เราเผลอตัว ความทุกข์ ก็จะบังเกิดขึ้นมาทันที แต่เมื่อบังเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็จะดับสูญในทันทีเหมือนกัน แต่ฉันก็ยังเผลอ ที่จะเก็บความทุกข์นั้น ไว้ตลอด โดยไม่รู้ตัว คำถาม แล้วจะทำเช่นไร ที่จะเอาความทุกข์นั้นออกไป ฉันเองก็พยายาม หาคำตอบ และคำตอบที่ฉันได้มา ก็คือ ฉันต้องพยายาม มันที่จะเข้าไปดูตัวของฉันเองเสมอ ดูแล้ว ดูอีก ดูเพื่อรู้ เพื่อให้เกิดสติ เพื่อให้เกิดความเคยชิน ทำแบบนี้ ให้สม่ำเสมอ ทำบ่อยๆ อย่าหยุดที่จะทำ ต้องทำต่อไปเรื่อยๆ ทำแล้ว ทำอีก จนเกิดเห็นขึ้นมา แล้วเข้าใจสิ่งนี้ คืออะไร มันใช่คำว่า ทุกข์หรือไม่ ถ้าใช่ ก็ดูมันไปอีกเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเข้าใจมัน เมื่อใดที่ตัวเรา ได้เข้าใจแล้ว สิ่งที่เรียกว่า ทุกข์ มันก็จะค่อยๆ ออกจากตัวเราไปเอง ค่อยๆไป โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เมื่อไหร่ที่ทุกข์ ออกไป จงสังเกตตัวเรา ว่ามันเบา หรือว่ามันหนัก ถ้ามันเบา ก็สรุปว่า ทุกข์นั้น แทบจะไม่อยู่กับเราแล้ว แต่ถ้ายังหนักตัวอยู่ ก็ถือว่า ทุกข์นั้น ยังอยู่กับเราไม่ไปไหน จงหมั่นเพียร ฝึกฝน อย่างสม่ำเสมอ และจะบังเกิด สิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน จนอาจจะต้องร้องว่า อ๋อ ถ้ารู้อย่างนี้ น่าจะปฏิบัติตั้งนานแล้ว เพราะมันจะมีความรู้สึกสบาย ว่างเปล่า โล่ง ถ้าไม่มีอะไรเลย โปรดจงเชื่อมั่น โปรดจงศรัทธา ในตัวเราเสมอ แล้วเราจะเข้าใจถึงสิ่งนั้นอย่างแน่นอน